สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นเลขของผมเองนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดที่แล้วครับ หลักสิบล่าง แปดศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยล่าง สาม กับ เจ็ด นะครับผมเนาะนี่ครับ ล่างออก สามหก ครับ ล่างออก สามหก บนออก หก แปด เจ็ด นะครับ นี่ครับ ล่างออก สามหก บนออก หก แปด เจ็ด นะครับ ถ้าจับเต็มชุดครับผมเนาะนี่ครับ จะได้ที่ แปด เจ็ด ล่างครับ แปด เจ็ด ล่าง แต่ว่าขึ้นบนนะครับผมเนาะก็ถือว่าบ่เข่าครับผม นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแหงแน่ครับผมบ่ค่อยสบายครับผม ส่วนบนครับ ส่วนบน ไม่มานะครับผมเนาะ นี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผม ผมจะลงคลิปล่างอย่างเดียวนะครับของผมครับ ล่างอย่างเดียวของผมนะครับ ก่อนอื่นครับ ถ้า เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของแม่สระบุรีก่อนครับ นี่ครับ แม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้ว แม่ให้มาครับผม นี่ครับ เด่นสามล่างครับ ออกสามหกนะครับ แม่ว่าแม่ถูกสามหกล่างครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้แม่สระบุรีให้มาครับ บนเด่นแปดรองเก้าครับ เลขติดครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ จับคู่ครับ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ครับ ล่างครับ สูตรที่หนึ่งครับผมเนาะ เลขวิ่งครับ เด่นหนึ่งรองเจ็ดครับ เลขติดล่างครับ เลขติดล่าง เอาหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนก็คือหกนะครับ งวดนี้เลขออก แปด หก เจ็ด ครับผมเนาะ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ เลขติดล่างเดินดีครับผมเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งครับ เลขติดล่างครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ แม่ฟันธงให้ล่างเด่นที่หนึ่งครับ เด่นหนึ่งครับผมเนาะ มาจับใส่ที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับ จับคู่ล่างครับ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ของแม่สระบุรีนะครับ นี่ครับ แม่สระบุรีครับผมเนาะ เสียดายมากครับผมเนาะ นี่ครับ จับคู่ แปด เจ็ด ล่างแต่ขึ้นบนนะครับ ตอนนี้มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเริ่มทำบุญมาครับผมเนาะนี่ครับกับวัดป่าพุทธรักษาครับผมนี่ครับสี่สิบเจ็ด คนแล้วครับผมเนาะนี่ครับเดี๋ยว ใกล้ๆมือผมจะมา ร่วมยอดให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะว่า ยอดที่ เอฟ ซี ทางช่องร่วมทำบุญมาเป็นเงินเท่าไหร่ครับผมเนาะประมาณวันที่แปดที่เก้าหรือว่าวันที่สิบครับผม หรือว่า เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะท่านใดครับอยากทำบุญร่วมกับผมครับนี่ครับ พระป่าสามัคคีครับผมเนาะวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามครับ หมู่บ้านผมเองนะครับบ้านบากหมู่สี่ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ มีมากทำน้อยครับมีน้อยทำน้อยครับผมเนาะไม่มีครับแค่คิดก็เป็นกุศลแล้วครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจร่วมทำบุญนะครับ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด ครับแล้วก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะครับ ทั้งสองเบอร์นะครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม โอเค มาครับผมเนาะ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาแนวทาง ของผมนะครับล่างอย่างเดียวดีกว่าครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ เสียดายมากครับผมเนาะ ให้แปดเจ็ดล่างครับชุดเต็มครับออกแปดเจ็ดบนนะครับ นี่ครับ วันนี้ปล่อยล่างอย่างเดียวไปก่อนครับ พหัสครับ หลักสิบล่างครับ หน่วยล่างครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างครับ หลักสิบงวดนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ หนึ่ง สาม สี่ครับ หลักสิบล่างครับหนึ่ง สาม สี่นะครับ หลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างงวดนี้ครับ เก้ากับศูนย์นะครับ หลักหน่วยล่างเก้ากับศูนย์นะครับ นี่ครับ ล่างครับ เด่นที่หนึ่งครับ ล่างเด่นที่หนึ่งครับ จับคู่ให้สองคู่พอนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ล่างเด่นที่หนึ่งครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าครับ ลงวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกแปดนะครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับ มาแคปหน้าจอนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ แปดเจ็ดล่างออกแปดเจ็ดบนครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ หลักสิบล่างครับหนึ่ง สาม สี่ครับหลักหน่วยล่างครับเก้ากับศูนย์ครับล่างฟันธงที่หนึ่งครับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากเลย พหัสช่วยตาม เอฟ ซี โคราชให้หน่อยนะ เอฟ ซี โคราช ของป้านีก็เข้านะครับของป้านี ของป้านีเข้าที่สามหกนะครับ เอฟ ซี โคราชอยู่ไหนเอ่ยหาก่อนแป๊บนึงครับผม เอฟ ซี โคราช เอฟ ซี โคราชครับ นี่ครับถ้าชุดเต็มจะเป็นที่หกสามนะครับเลขออกสามหกครับล่างครับผมเนาะ แล้วก็ชุดบนครับหลักหน่วยบนครับหก เจ็ด แปดครับมาทั้งสามตัวครับผมเนาะของ เอฟ ซี โคราชนะครับรอก่อนนะครับ กสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ